ก่อนจะไปหิมะขอซับเหงื่อก่อนนะครับผม
ได้ค่ะ ไปหิมะใช่ไหมคะ Let it go
ครับผม ดี ผมอยากร้องบ้างอ่ะ
ร้องสิ
ร้องไทยได้ไหม
ได้
ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป
ดีค่ะ
ปล่อยออกมา และซ่อนเร้นเดินกลับหลังหมดสิ้นเยื่อใย ฉันไม่กลัว ปล่อยให้เขาพูดไป
ได้ปะ ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้
ถึงพื้นเนี่ยอะไร
เออไม่เป็นท่าไงแบบให้รู้สึกว่า
โดม
ว้าวอย่างเงี้ย
ฉันไม่กลัวอย่างเงี้ยเหรอ
เอ อ แชะ
พอพอพอ
ไม่ได้อะโอเคอ่ะเพลงต่อไปดีกว่า
ก็เมื่อกี้เข้าสู่ดิสนีย์กันมาแล้วเพราะฉะนั้น
ดิสนีย์อีกสักเพลง
ดิสนีย์อีก
ครับผมเพลงนี้นะครับ
เราต้องมาหน้านิดนึง
ใครที่ถ่ายวิดีโอไว้เราจะไปตีมือนะครับ เพราะว่าค่าลิขสิทธิ์จะไปเก็บที่บ้านท่านนะครับผม
อ่า ขออนุญาต ใช่ค่ะ
ครับผม
เพลงนี้ขออนุญาตเพลงหนึ่งนะคะ ถ่ายไว้ดูเองได้ค่ะ
ได้ครับชื่อเพลงว่า
Beauty and the Beast ค่ะ Tale as old as time, true as it can be. Barely even friends, then somebody bends unexpectedly.
Just a little shame, small to say the least, both a little scared, neither one prepared. Beauty and the Beast, ever just the same, ever a surprise, ever as before, ever just as sure as the sun will rise. Oh.
Ever just the same, ever a surprise, ever as before,
Ever just as sure
as the sun will rise. Oh, oh, oh.
Tale as old as time,
Tune as old as song, bittersweet and strange, finding you can change, learning you are wrong. Certain as the sun
Certain as the sun,
rising in the east,
Tale as old as time,
song as old as rhyme, beauty and the Beast.
Tale as old as time,
Song as old as rhyme, beauty and
เอาเร็วถ่ายเร็วเอาเร็ว
the Beast.
ว่าไฟระเบิดไปแล้ว
Tale as old as time,
Song as old as rhyme, beauty and the Beast.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดี
หิมะตกแล้วว่า
จริงๆ เมื่อกี้นะ เรารู้สึก feel บรรยากาศเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่บรรยากาศแบบนั้นเพราะฉะนั้นก็ขอส่งช่วงต่อให้กับตัวแทนแห่งประเทศไทย
นะคะ
วิชญาณีไทยแลนด์
ขอเสียงให้โดมด้วยค่ะ